สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวตัว Space Molly นะครับเวอร์ชัน2นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ เราไม่ได้ยกล้อนะครับดังนั้นเราก็จะใช้ เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะเก็บจนครบทั้งคอลเลกชันนะครับสำหรับเวอร์ชัน2นะครับรอบนี้นะครับเขาก็จะมีลูกเล่นนะครับ โดยเขาจะแบ่งเป็นตัวเวอร์ชัน 2A นะครับแล้วก็ 2B แล้วระหว่าง 2A กับ 2B นะครับมันต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าสังเกตดีๆนะครับเวอร์ชันนี้เขาจะมีลูกเล่นนะครับ โดยนอกจากตัว Secret แล้วนะครับเขาก็จะมีตัวพิเศษนะครับ โดยที่ตัวเวอร์ชัน 2A นะครับเขาตัวพิเศษของเขาก็จะเป็นตัว โคคาโคล่านะครับ ส่วนเวอร์ชัน 2B นะครับตัวพิเศษนะก็จะเป็นตัวเกรเซียนะครับ ส่วนอีก 8 ตัวที่เหลือเนี่ยจะเหมือนกันทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับสำหรับ 8 ตัวที่เหลือนั้นจะน่ารักน่าเก็บแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน สำหรับกล่องแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เหมยหลิงแพนด้านะครับ ก็ลักษณะของลำตัวนะก็จะเป็นลายกราฟิกนะครับ ที่เป็นรูปแพนด้านะครับ ด้านในตรง ออกซิเจนนะครับแทงออกซิเจนที่เป็น A กับ B นะครับ ก็ด้านในก็จะเป็นตัวเม็ดเหมือนเป็นเม็ดโฟมนะครับ สีขาวกับสีดำนะครับ แล้วก็ มีสกรีนคำว่าตัวเหมยหลิงนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะ โอเค อันนี้เป็นปืน ตัวนี้ครับเป็นเมลิเพนด้านะครับ ตัวกล่องถัดมานะครับกล่องถัดมา ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Heartbeat นะครับตัว Heartbeat เฮ้น่ารักมากแล้วก็ อันนี้ จะเป็นตัวการนะครับแล้วก็ตัว Heartbeat นะครับ อันนี้จะเป็นปืนของน้องนะครับจะเห็นว่ากิมมิคก็คือจะมีตัว kiss mark นะครับตัวรอยจูบนะครับอยู่ที่บริเวณ หน้ากากนะครับ เปิดปิดได้ครับด้านหลังก็จะมีตัว เหมือนเป็นเม็ดนะครับ ลักษณะเป็นขุยๆพัฟฟี่นะครับอยู่ด้านใน เนาะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ารัก นะครับ กล่องที่3นะครับถัดมา กล่อง ตัวนี้ ตัวกล่องที่3ตัวนี้นะครับเป็นตัวหน้ากล่องเลยนะครับก็ ชื่อว่า Banana นะครับ Banana ตัวนี้เลยนะครับตัวหน้ากล่อง น้อง Banana นะครับเป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีหูนะครับรองเท้ากับ air tank เนี่ยจะเป็นสีทองนะครับ สำหรับกล่องถัดมาเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะเป็นตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษเป็นตัวพิเศษนะครับของเซต A นะครับก็คือเป็นตัว โคคาโคล่านะครับ สีแดงนะครับแล้วก็มีหูนะครับเปิดปิดได้ตัวนี้ นะครับก็น่ารัก โอเคอันนี้เป็นตัวพิเศษของตัวนี้นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นการ์ด เนาะตัว โคคาโคล่านะครับ ไปดูปืน ตัวนี้จะมีปืนให้ถือด้วยนะครับ น่ารักน่าชังนะครับตัวนี้โคคาโคล่านะครับ ก็เป็นสีแดงขาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับถัดมาดูซิว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ ที่เราได้ ตัวนี้นะครับเป็น Pink Panther นะครับตัวสีชมพูนะครับเป็นเสือเนาะนะครับสีชมพูนะครับตรงแทงออกซิเจนเนี่ยว่างเปล่าตามีสีเหลืองนะครับตาน้องด้านในสีเหลืองนะครับแล้วก็มีหน้าต่างเป็นตัว Pink Panther นะครับสีชมพู โอเค นะครับ แรม Pink Panther ตัวนี้ ผ่านไปแล้ว5ตัวนะโอเค เดี๋ยวเราดูตัวถัดไปนะครับตัวถัดไปว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ ขอหยิบลงแป๊บหนึ่ง ตัวถัดไปนะครับที่เราได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว Gracia นะครับตัว Gracia เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง ตัวของ 2B นะครับเป็นตัวพิเศษของ 2B นะครับไม่ใช่ตัว Secret นะครับแต่เป็นตัวพิเศษก็น้องก็จะเป็นสีออกขาวอม ฟ้าใสนะครับ ก็ จะเป็นการ์ดนะครับของตัว Gracia นะครับ มาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้ที่เราได้นะครับ ก็เป็น จีนมิเชลแบงเควตนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ถุงมือสีเหลืองนะครับรองเท้าสีแดง แล้วก็ด้านหลังหน้ากากเนี่ยจะเป็นลายกราฟิกนะครับด้านหน้าจะสกรีนว่า King Pressure นะครับตัวนี้ ยังเปิดปิดได้นะครับ อันนี้เป็นตัวการ์ดนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ช็อกมิ้นท์นะครับตัวช็อกมิ้นท์ก็เป็นสีออกน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับแล้วก็เป็นสีเขียวมิ้นท์เนาะตัวนี้ เป็นอีกตัวที่น่ารักนะครับแล้วก็ สำหรับตัวช็อกครับ และเป็น card ของตัวช็อกมิ้นท์ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมาที่เราได้ มา ตัวนี้คือตัว เป็น ตามชื่อการ์ดเลยนะครับ ก็คือเป็น Patrick Star นะครับ ตัวนี้ตาน้องจะสีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วก็ถุงมือสีม่วงนะครับ โทนสีจะเป็นชมพูม่วงแล้วก็เขียวนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากนะครับ แล้วก็ ออกซิเจนนะครับ ก็จะเป็นสี เขียวมะนาวนะครับ และด้านหลังเนี่ย สกรีนคำว่า SpongeBob นะครับ SpongeBob Square นะครับ ด้านหลัง โอเค โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวSpace Molly Series 2 นะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า เนื่องจากว่าเราอ่ะไม่ได้ยกบล็อกนะครับ ในรอบนี้นะครับ เราซื้อทีละกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลานานนะครับ บางกล่องก็แกะมาแล้วก็คือ นำมารีวิวในช่วงท้ายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวพิเศษนะครับของทั้งสอง 2A กับ 2B นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเกรเซียนะครับ เป็นตัวพิเศษของ 2B นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ น้องตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษของตัว 2A นะครับ ก็ Signature นะครับของตัว Space Molly นะครับ Series 2 นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2A นะครับ กับตัวพิเศษที่เป็น 2B นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย